ท่านตอนนี้เฮามาฮอดท่าแขกมาฮอดมาฮอดบอนอ่าซื้อหยังก็ของฝาก
ของฝากเมืองท่าแขก
อ่าของฝากเมืองท่าแขกมานี่ต้องมาซื้อของฝากกันว่าซั่น
หานใดหานสุดบ่
หยังก็ได้แถวนี้แหละ
หานสุดเป็นหยัง
เดี๋ยวแต่เจ้านะขอยบ่จักนำนี่ผมผู้สาวก่อน
ฮะ
ผู้สาวกันเดี๋ยวจอดน้ำเล่านี่แหละ
ว่าสิได้แต่เจ้าเลย
ได้ยังบ่
สบายดี
ดีเอาอย่างขนมป้าน
เดี๋ยว ของฝากนี่อีหยังแหน่ว่ามันมันมีข้าวปลาอันนี้ก็ขนมปลาเนี่ยยังอีก
ขนมป้านข้าวโพดมัน
เอาขนมปังกับข้าวโขกดีกว่า ขายแนวใดอะ
ขนมป้านมัดละสิบพวกมันห้าสิบ
มัดหนึ่งแนวใด
อันหนึ่งในนี้พวกมันอันนี้ห้าสิบพัน
โอ้หกบาทห้าสิบแล้วก็ข้าวโคบดิ
ข้าวโพดถุงเจ็ดพันสามอันเก้าพัน
สามอันสามพัน
สบายดีทุกท่านสบายดีทุกท่าน
สามอันสามพัน
ที่เพชรเจ้าสู่
บัดเราเอาห้าสิบมันเท่าใดเท่าไหร่
นี่ก็คือ เฮากำลังมาจอด
ฮะ
แวะ
ให้เป็ด